โรงเรียนบ้านหนองขามค่ายเสนีอุปถัมภ์เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดกลาง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น สามร้อยหกสิบสี่ คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบ คน บริหารงานโดยนางสาวปิ่นแก้วบุญมาตุ่น ผู้อำนวยการโรงเรียน นายนพรัตน์วงเวียนคู รองผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านหนองขามค่ายเสนีอุปถัมภ์ได้ดำเนินงานตามนโยบายจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ และขับเคลื่อนนโยบาย สิบห้าบวกหนึ่ง ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง ดังนี้ มิติด้านผู้เรียน นโยบายที่หนึ่ง การพัฒนาเด็กปฐมวัย ได้ดำเนินงานโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย โครงการส่งเสริมการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร กิจกรรมวันลอยกระทง โครงการศึกษาแหล่งเรียนรู้สวนสัตว์ขอนแก่น ผลการดำเนินงาน เด็กปฐมวัยจำนวน ห้าสิบเก้า คน จากจำนวน หกสิบสาม คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสามจุดหกห้า มีความพร้อมทั้งสี่ด้าน มีความคิดสร้างสรรค์ ใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ในการแก้ปัญหา ได้เหมาะสมตามวัย รู้จักตั้งคำถาม คิดวิเคราะห์ แก้ปัญหา และตัดสินใจได้ด้วยตนเอง นโยบายที่สอง พัฒนาการอ่านออกเขียนได้ ได้ดำเนินงาน โครงการรักการอ่าน กิจกรรมการอ่านคำพื้นฐาน กิจกรรมเขียนตามคำบอก กิจกรรมคัดลายมือ กิจกรรมเขียนประโยคสั้น เล่าเรื่องจากภาพ กิจกรรมบันทึกการอ่าน กิจกรรมท่องบทอาขยาน ผลการดำเนินงานจากการทดสอบการอ่านการเขียนภาษาไทย นักเรียนจำนวน สองร้อยแปด คน มีผลการประเมินระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดสองศูนย์ นโยบายที่สาม การคิดคำนวณ ได้ดำเนินงาน กิจกรรมท่องสูตรคูณ กิจกรรมคิดเลขเร็ว กิจกรรมเกม ยี่สิบสี่ ผลการดำเนินงาน นักเรียนป หนึ่งถึงหก มีทักษะการคิดคำนวณตามมาตรฐานระดับชั้นเรียน นโยบายที่สี่ การส่งเสริมการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ได้ดำเนินงาน โครงการการส่งเสริมการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร กิจกรรม English Camp กิจกรรมวันคริสต์มาส กิจกรรม English Speaking Today ผลการดำเนินงาน ได้รับรางวัลระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลเหรียญทองการเขียนเรื่องสั้นประกอบภาพ ได้รับรางวัลระดับกลุ่มเมืองสี่ รางวัลเหรียญทองการแข่งขันพูดภาษาอังกฤษ รางวัลเหรียญทองการแข่งขันการเล่านิทาน นโยบายที่ ห้า การส่งเสริมและพัฒนาลูกเสือในสถานศึกษา ได้ดำเนินงาน โครงการเดินทางไกลลูกเสือสำรอง โครงการเดินทางไกลและอยู่ค่ายพักแรมลูกเสือสามัญ ณ ค่ายลูกเสือจังหวัดอุดรธานี ผลการดำเนินงาน นักเรียนได้รับการพัฒนาทางกาย สติปัญญา จิตใจ และศีลธรรมให้เป็นพลเมืองดี มีความรับผิดชอบและช่วยสร้างสรรค์สังคมให้เกิดความสามัคคี มีความเจริญก้าวหน้า มีทักษะชีวิต และจิตสาธารณะ มีระเบียบวินัย นโยบายที่ หก การพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม ได้ดำเนินงาน โครงการสร้างเสริมความสุขด้วยคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยมที่พึงประสงค์ และจิตสาธารณะ โครงการครูแด โครงการครูพระผลการดำเนินงาน โรงเรียนผ่านการประเมินมาตรฐานโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับหนึ่งดาว นักเรียนมีจิตสำนึก ความรับผิดชอบในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย นโยบายที่ เจ็ด หนึ่งดนตรี หนึ่งกีฬา หนึ่งอาชีพ ได้ดำเนินงาน วงดุริยางค์ในโรงเรียน โครงการแข่งขันกีฬาสีภายในโรงเรียนกิจกรรมปลูกผักตามฤดูกาล กิจกรรมทำสายคล้องหน้ากากอนามัย กิจกรรมทำแซนด์วิชแสนอร่อย ผลการดำเนินงาน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสาม กีฬาฟุตบอลโกหนู บิ๊กซีบิ๊กคัพ สองพันยี่สิบสอง ได้รับรางวัลเข้าร่วมการแข่งขัน กีฬาฟุตซอลโฮมฮับ รุ่นอายุ สิบเอ็ด ปีนักเรียนได้ทำกิจกรรมด้านดนตรี มีสุนทรียภาพทางดนตรี จัดตั้งวงดุริยางค์ของโรงเรียน นักเรียนได้ทำกิจกรรมด้านกีฬา และร่วมมือร่วมใจ ในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน นักเรียนได้ทำอาชีพกิจกรรมด้านอาชีพ มีเจตคติที่ดีต่อการทำงาน นักเรียนห่างไกลยาเสพติด มิติด้านครู นโยบายที่ แปด การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ได้ดำเนินงาน โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการสอน ภาษาอังกฤษตามแนวการสอนภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้สื่อดิจิทัลเพื่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ผลการดำเนินงาน ครูทุกคนได้เข้ารับการพัฒนาการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ในโครงการต่างๆ ครูทุกคนบูรณาการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียน ลงมือปฏิบัติ และเรียนรู้ด้วยตนเองครูผลิตสื่อและนวัตกรรมที่เหมาะสมกับผู้เรียนและเนื้อหา ครูจัดทำแผนการสอนแบบ Active Learning นโยบายที่ เก้า การยกระดับผลสัมฤทธิ์ได้ดำเนินงาน โครงการการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต กิจกรรมวันภาษาไทย กิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ กิจกรรม English Camp ผลการดำเนินงาน นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์เพิ่มขึ้นร้อยละสาม มิติด้านการบริหารจัดการ นโยบายที่ สิบ ระบบประกันคุณภาพการศึกษา ได้ดำเนินงานโครงการประกันคุณภาพการศึกษา การจัดทำรายงานผลการประเมินตนเองของสถานศึกษา เอส เอ อาร์ การนิเทศภายใน ผลการดำเนินงาน โรงเรียนได้รับรางวัล ไอ คิว เอ Award ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง รางวัลชมเชยจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการจัดทำและรายงานผลการประเมินตนเองของสถานศึกษา เอส เอ อาร์ ทุกปี ครูมีการพัฒนาด้านการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning นโยบายที่ สิบเอ็ด หลักสูตรสถานศึกษาที่ทันสมัย ได้ดำเนินงาน โครงการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ผลการดำเนินงาน โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษาที่เป็นปัจจุบัน นโยบายที่ สิบสอง ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา ได้ดำเนินงาน โครงการดูแลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา จัดทำระบบ เอ็ม โอ อี Safety Center คู่มือความปลอดภัยในสถานศึกษา กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน ปรับปรุงภูมิทัศน์ และความปลอดภัยในโรงเรียน ผลการดำเนินงาน กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน ร้อยละร้อย นักเรียนได้รับการดูแลช่วยเหลือ และพัฒนาด้านสุขภาพกาย สุขภาพจิต และสภาพแวดล้อมทางสังคมอย่างทั่วถึง ได้รับการส่งเสริม พัฒนา ป้องกันแก้ไขปัญหา ทางด้านการเรียนรู้ ด้านความปลอดภัย มีแผน คู่มือ ความปลอดภัยในสถานศึกษา ปรับปรุงสนามเด็กเล่น จัดทำทางม้าลาย นโยบายที่ สิบสาม การศึกษาพิเศษเรียนรวม ได้ดำเนินงาน กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน กิจกรรมซ่อมเด็กที่อ่อน เสริมเด็กที่เก่ง ผลการดำเนินงาน นักเรียนพิเศษเรียนรวม สามารถเรียนร่วมกับนักเรียนปกติได้อย่างมีความสุข นโยบายที่ สิบสี่ เศรษฐกิจพอเพียง ได้ดำเนินงาน กิจกรรมปลูกผักตามฤดูกาล กิจกรรมประหยัดน้ำ ประหยัดไฟ กิจกรรมสหกรณ์โรงเรียน ผลการดำเนินงาน นักเรียนรู้จักวางแผนการใช้จ่าย ในสิ่งที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน นักเรียนมีจิตสำนึกในการใช้น้ำ ใช้ไฟ อย่างประหยัด นโยบายที่ สิบห้า โรงเรียนสวยห้องเรียนงาม ได้ดำเนินงาน โครงการโรงเรียนสวยห้องเรียนงาม กิจกรรมปรับปรุงภูมิทัศน์ ในห้องเรียน และบริเวณภายในโรงเรียน จัดทำจุดเช็คอินในระดับสายชั้น ผลการดำเนินงาน โรงเรียนมีความสะอาด เป็นระเบียบ เป็นปัจจุบัน และปรับปรุงตกแต่งให้สวยงาม มีบรรยากาศที่ดี เอื้อต่อการเรียนรู้ และการบริการที่ส่งเสริม ให้ผู้เรียนได้มีความปลอดภัยทุกด้าน นโยบายที่ สิบหก มิติด้านการบริหารจัดการ โครงการโรงเรียนคุณภาพระดับประถมศึกษา โครงการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับกลุ่ม ผลการดำเนินงาน โรงเรียนในกลุ่มทุกโรงเรียนมีส่วนร่วมในการบริหารกลุ่มโรงเรียนเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา